เฮ้ยลั่นกะ รู้ว่าพี่ไก่ อันเจน
ต่อไปแบบ
ว่าพี่
โตแล้ว
ไก่ จะฟุ้งเหมือนเขาใช่ไหม แล้วฟุ้งเหมือนเขายาครับเอาเขาลา
อย่าเอาของคุณครูมาเล่นนะครับ มาออกกำลังกายกับเพื่อนๆก่อน มาเลย เอาของคุณครูมาเล่นยังไม่ได้นะครับ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เพิ่นพาให้นาแต่น้อย อยากโตใหญ่เป็นบ่าว
เต้นข้างล่างสิปอเดี๋ยวตกเก้าอี้นะ
ตกมาปีนี้มันเล็กแต่
โอ้เก่งจังเลยเนาะ
พ่อก็บ่พอใส่นาให้จังไดวะ ผมจำสี่ จำเพลงครูสอนสอนเรียน
อนุบาลพี่ไก่บอก นักเรียนอนุบาลพี่ไก่บอก